พอหลังจากที่มีการกัญชาเสรีกันมาเรียบร้อย หลายคนก็ตื่นเต้นนะ
อืม
ที่บุรีรัมย์แน่นอนว่าเป็นนโยบายของทางภูมิใจไทยเขาเข้าไปพื้นที่ปุ๊บจัดงานครับ360
ค่ะ
องศากัญชาปลดล็อกกัญชากัญชงประชาชนได้อะไร
อืม
งานนี้คนต่อแถวกันเป็นกิโลกิโลตั้งแต่ก่อนงานจะเริ่ม
ค่ะ
คุณผู้ชมครับ
ค่ะโอ้คนแน่น
เพื่อความผ่อนคลายเพื่อความสบาย
อืม ยังไง
เพื่อความคลายเครียด
ถูกต้อง
ฟังเพลงจากท่านอนุทินกันหน่อยดีกว่า
ค่ะ
หนูกัญชา
เกตไรตอนเกตไรตอนจบหนูช่วยราชสี กัญจงกัญชาเป็นของดีถ้ามีหนูช่วยก็คงได้ใช้ ได้ใช้นั้นหมายถึงได้ปลูกจะกี่ต้นกี่ไร่ก็ว่าไป ถ้าปลูกเป็นเศรษฐกิจยิ่งดีใหญ่เกษตรกรไทยได้ลืมตาอ้าปาก อ้าปากก็เพราะว่าได้ปลูก ได้ปลูกถึงลืมตาอ้าปาก
อ้าปากก็เพราะว่าได้ปลูก
ค่ะ
ได้ปลูกก็ได้ลืมตาอ้าปากนี่
อืม
กัญชาเสรีเป็นนโยบายของทางภูมิใจไทยที่คุณอนุทินภาคภูมิใจเหลือเกินวันนี้มันเป็นจริงขึ้นแล้วเกิดขึ้นแล้วแม้ว่าจะโดนข้อครหามากมาย
ค่ะ
ต้องขอขอบคุณ
เมื่อวานนี้งานมหกรรมกัญชากัญชง
พรรคภูมิใจไทยครับ ที่กล้าหาญชาญชัย
360 ปลดล็อกกัญชาประชาชนได้อะไร
เป็นเจ้าภาพในการจัดเวทีเสวนาเรื่องนี้ขึ้นมาครั้งแรก
สิ่งหนึ่งที่คนไปงานนี้จะได้
ได้
นอกจากเขามีการแจกกัญชงกัญชาต้นกัญชาฟรีแล้วนะ
นะครับในประเด็นเรื่องกัญชาเนี่ยถูกหยิบยก
ค่ะ
แต่ก็ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะ
อือฮึ
ก็ยังมีการให้ความรู้ว่าเอ้ยมันเอาไปทำอะไรได้บ้างสร้างงานสร้างอาชีพสร้างเศรษฐกิจไทยอะไรได้บ้างนะครับ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยคนที่ไปลงทะเบียนในแอปปลูกกันเนี่ยไม่กี่วันมีคนเข้าไปขอจดลงทะเบียนที่แอปพลิเคชันนั้น 2,300,000 คนแล้ว
ค่ะ
อนุมัติไป 300,000 กว่าก็แสดงว่า
อืม
คนไทยสนใจแล้วก็มองเห็นว่าทิศทางอนาคตการพัฒนากัญชาไปเพื่อยาเพื่ออาหารเพื่ออุตสาหกรรมมันน่าจะดีสดใส
ค่ะ รวมถึงแอปปลูกกันคุณผู้ชมเราโหลดได้แล้วก็เข้าทางเว็บไซต์ได้แต่ว่าตอนนี้มันมีข่าว
ครับ ใช่
Fake News ออกมาเยอะว่ามันมีคนที่หลอกมันมีแอปปลอมเยอะเวลา search ไปคุณผู้ชมดูให้ดีให้ถูกต้องว่าต้องเป็นของอย.หรือว่า FDA เท่านั้นเองนะคะไม่งั้นมันจะมีพวกมิจฉาชีพ
ครับ เท่านั้นนะครับ นี่โหเมื่อวาน
ที่มาหลอกกันด้วย
30,000 คนเนส
คนนั่นนะ
คนแน่นมาก คือไปรอต้นกล้าด้วยอ่ะ
อืม นอกจากไปงานนี้แล้วค่ะอันนี้คุณผู้ชมดูหน้าจอนิดนึงอันนี้เป็นเว็บหรือว่าเป็นตัวแอปพลิเคชัน
ตัวหน้าแอปครับ
อันนี้ถือว่าถูกต้องถ้าหน้าตาแบบนี้ถือว่าใช่แต่ระวังพวก SMS หลอกลวง
ครับ
ตอนนี้คนส่งมาเยอะ พ่อแม่พี่น้องนี่ส่งเข้ามาแม้กระทั่งญาติดิฉันก็ส่งมาถามเหมือนกัน
ก็เหมือนกันพวกแอปพลิเคชันอะไรที่คนกำลังจะเข้าไปเยอะมันมีของปลอมเหมือนกับตอน
อืม ค่ะ
หมอพร้อมตอนแรกก็มี
พวกคนละครึ่งอะไรเงี้ยก็มีเหมือนกันนะคะแต่ว่ายังอยู่ที่เรื่องของกัญชาแล้วก็อยู่ที่บุรีรัมย์เฉลิมฉลองการปลดล็อกกัญชากับพ่อหนุ่มคนนี้ดีกว่าเขาตั้งใจเปลี่ยนนามสกุลคุณผู้ชมให้เป็นกัญชารำนี่เป็นคนบุรีรัมย์
ฮะ เป็นคนบุรีรัมย์
ถูกต้องแล้วก็มีกัญชาด้วย
กัญชารำ
แต่เหนืออื่นใดเขาไม่ใช่อะไรนะ ไม่ใช่อุ้ยแหมว่าฉันคลั่งกัญชา เขาบอกมันเป็นการเสริมดวงเขา search ข้อมูลมาแล้วหาข้อมูลมาแล้วหมอดูบอกว่าเอ้ยมันดีนะ มันเสริมชีวิตได้ค่ะ
พ่อจะเป็นต้นตระกูลกัญชาลำแล้ว
ถูกต้องอ่ะเรื่องราวของนายภัทรพงศ์วัย 32 ปีนี่มีหลักฐานให้ดูนะว่าเขาเปลี่ยนจริงๆคุณผู้ชม เป็นชาวบ้านอยู่ที่ตำบลอีสานอำเภอเมืองบุรีรัมย์ค่ะ เอาใบเปลี่ยนนามสกุลให้ดูเลยว่าผมเปลี่ยนจริงๆนามสกุลผมตอนนี้คือกัญชารำนะคือก่อนหน้านี้เขาใช้นามสกุลนี้พี่กฤษนบตะลุงแล้วภรรยาเนี่ยมีลูกนะกำลังจะมีลูกไงจะคลอด 22 มิถุนายนนี้
ปลายเดือนนี้ละ
แล้วปรากฏว่าไอ้ความหมายนามสกุลเนี่ยพอไปเช็คดวงแล้วเอ๊ะมันไม่ได้เนาะอยากจะให้แบบนามสกุลแบบดีกับลูกด้วยกับเมียด้วยก็เลยไปหาข้อมูลมาตอนแรกตั้งใจอยากได้นามสกุลนี้กิตติเลศวณิชกุลพอไปถามสำนักทะเบียนบอกอ๋อไม่ได้ค่ะมีคนจดไปแล้วไอ้ลงเปลี่ยนใหม่สุดท้ายก็เคาะเลยค่ะกัญชารำเริ่มต้นต้นตระกูลที่เขานี่แหละค่ะ
วันที่10ไม่ได้นามสกุลวันเนี้ยมันจะไม่ได้เลิกแล้วมันจะเลยวันคลอดผมก็เลยยังไงก็ได้วันนี้ต้องเปลี่ยนนามสกุลให้ได้แล้วพอดี เลื่อน Facebook ไปเจอข่าว มามีงานกัญชาที่สนามพอดี ก็เลยปลดล็อกพอดี กัญชาเสรีแล้วก็เลย ได้ชื่อว่ากัญชามาแล้วก็เราเป็นคนบุรีรัมย์ก็เลยลงด้วยลำเลยเป็นกัญชาลำ ให้แฟนไป search
นี่ต้นตระกูลสายเขียวมาแล้วเรารู้เลยว่าลูกเกิดมาหรือว่าธุรกิจที่จะต่อยอดพัฒนาเศรษฐกิจนี่บ้านนี้จะเจริญงอกงามเลย
เก๋ๆนะกัญชา
แต่ความเมียคือจะดีเหรอจะดีเหรอเช็คสิ
ไม่แต่สุดท้ายก็โหราศาสตร์เช็คแล้วตามหลักโหราศาสตร์จะเป็นเลขดวงอะไรก็ตามมันดีก็เลยยอมเพราะตอนแรกจริงๆก็ขำๆเธอจะเอาจริงเหรอฉันก็แบบมันจะได้เหรอ
นี่ไม่ใช่แค่เมียเขาเช็คผมก็ไปเปิดดู
เหรอ
ไปดูไอ้เว็บไซต์ที่แบบคำนวณค่ามงคลนามสกุลมงคลชื่อมงคลอ่ะปรากฏว่านามสกุลเขามงคลนะความหมายดีคือแบบว่ามีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนค้ำชูดีแล้วก็มีสติปัญญาเป็นเลิศนี่อะไรเงี้ย
รวมถึง ลูกที่จะคลอดใช่ไหมลูกเนี่ยตอนนี้ชื่อจริงยังไม่มีแต่ว่าตั้งไปก่อนว่ากอเลียแต่ว่านามสกุลมารอแล้วเนาะก็จะเป็นกอเลียกัญชารำฟังเสียงภรรยาหน่อยค่ะ
ลำหนูก็ว่าพอดี
ขำแตกเลย
ตอนแรกก็ขำๆแล้วพอไปดูไปเช็คในอันนี้ค่ะในทางโหราศาสตร์อะไรเงี้ยมันก็ความหมายดีด้วยอะไรด้วยหนูก็เลยโอเค
น้องกอเลีย
ค่ะน้องกอเลีย
กัญชาลำ
ได้ครับ
ได้นะคะ
ลำได้
ค่ะ
แต่นามสกุลก็คือกัญชาลำแน่นอน
แน่นอนค่ะกัญชาลำแน่นอนดูแล้วมันก็คือแบบว่า
ตอนนี้ก็ต้องเรียกคุณดนุยาดากัญชารำ
ใช่
ใช่ไหมคุณภัทรพงศ์กัญชารำ
ถูกต้องแล้วเดี๋ยวลูกสาวรอมีชื่อเล่นรอละกอเลียก็ถือว่า ไม่รู้ว่ายังไงในความเชื่อแต่วันนี้เชื่อเถอะค่ะว่าดังแล้วทั้งบ้านจริงๆ
จริงๆนะฮะมันลูกดังก่อนเกิดด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
เรื่องของกัญชามันฮิตขนาดไหนคุณผู้ชมครับฮิตถึงขั้นว่าตอนนี้เนี่ยบรรดาคาเฟ่ที่เขาเคยมีจุดขายเกี่ยวกับกัญชาโอ้โหคนเข้าคิวกันยาวมาตั้งแต่ก่อนร้านจะเปิดอีกคุณผู้ชมคาเฟ่นี้อยู่ที่กรุงเทพร้านคาเฟ่สายเขียวไฮแลนด์ครับคุณผู้ชมคึกคักมากตั้งแต่กัญชาเสรีปลดล็อกกันมาไฮแลนด์คาเฟ่อยู่ที่ห้าแยกลาดพร้าวเปิดขายกัญชาอัดแห้งให้กับคนที่สนใจนี่เสรีปั๊บเปิดปุ๊บเลยแต่จริงๆคือเขาขายมาก่อนหน้านี้แล้วเพราะเขาบอกว่านี่ไงพอเสรีคนแน่น แล้วคนเข้าคิวตั้งแต่ก่อนร้านเปิดมันคือมาจองคิวของเขาบอกว่ามันเป็นของออร์แกนิกที่กัญชาคุณภาพ ดีอุณหภูมิดีอบแห้งอย่างดีคือของดีๆคนที่เขาเคยหากันก็จะรู้จักร้านนี้นะครับ
โอ้ยมีบ้องด้วยพี่กิต
เอาไว้ทำอะไรก็ไม่รู้อ่ะคาเฟ่ดื่มกาแฟแหละนะฮะ <laughs> คือทางร้านเขาจะมีคนที่คอยแนะนำเรื่องของกัญชาแต่ละรูปแบบแต่ละสายพันธุ์
สำคัญเนาะเป็นเรื่องใหม่สำหรับเราไง
อยากได้แบบไหนจะได้เลือกให้เหมาะกับคนที่ต้องการซื้อและประโยชน์ต่างๆด้วยปัจจุบันเนี่ยมันเป็นก่อนหน้ามันเป็นช่วงสูญญากาศเนอะคนบางทีก็แบบเหมือนแบบหาทางของใต้ดินอะไรอย่างเงี้ยไม่มีกฎหมายอะไรมาควบคุมคือเขาก็เลยตรวจบัตรประชาชนแทนแล้วกันว่าอย่างน้อยเด็กต้องไม่ได้เยาวชนซื้อไม่ได้เนี่ยนะครับแล้วก็ให้ข้อมูลเบื้องต้นไปคุยกับเจ้าของร้านคุณอรันเอเวอรี่หรือคุณแม็กเนี่ยเขาบอกหลังจากรัฐบาลปลดล็อกลูกค้า สนใจซื้อมากขึ้นข้อดีของมันอย่างหนึ่งที่ทุกคนรู้คือช่วยผ่อนคลายแล้วก็ขอบคุณทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยผลักดันเรื่องของกัญชาเสรีครับ
หลังจากที่รัฐบาลเปิดให้เราสามารถซื้อขายกัญชาได้โดยไม่ผิดกฎหมายนะครับ feedback จากลูกค้าเป็นยังไงบ้างครับ
ดีมากครับ มันไม่ใช่ว่ากฎหมายเปลี่ยนแล้ว คนสนใจที่จะมาซื้อ แต่ว่า คนใช้กันอยู่แล้วแต่เขา ได้เห็นโอกาสได้มีโอกาสที่จะได้ซื้อถูกต้องอย่าง ถูกต้องตามกฎหมายอย่างเสรี เปิดเผยได้นี่คือเหตุผลทำไม feedback มาดีคนก็มาต่อคิวเมื่อวาน
อย่าลืมนะครับว่าทุกอย่างมันมีดีมีเสียนะครับอะไรที่มันมากเกินไปก็ไม่ดีเพราะบางทีเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยไปสร้างความเดือดร้อนรำคาญกับคนอื่นด้วยเหมือนกันซึ่งจะผิดกฎหมาย
ใช่แต่ว่าอย่างน้อยตอนนี้คือเพื่อ รักษาโรคอะไรอย่างนี้ได้แล้วก็คอนเซปต์แต่ละร้านที่ทำเรื่องกัญชาเนี่ยจริงๆไม่แค่กรุงเทพพี่กฤษต่างจังหวัดหลายที่เนี่ยเปิดมาก่อนหน้านี้ก็มีเหมือนกันรวมถึงร้านนี้คุณผู้ชมไปดูเมนูจากกัญชากันบ้างที่จังหวัดพิษณุโลก
มาแล้ว
ดูจากน้ำก่อนแล้วกันน้ำนี่น่าจะเห็นกันเยอะเนาะช่วงที่ผ่านมาน้ำกัญชาน้ำกัญชงแต่ว่านี่ค่ะกับข้าวก็มามากขึ้นละชุบแป้งทอดกันเลยทีเดียวกรุบกรอบแล้วก็ราดน้ำยำคุณผู้ชมร้านนี้เขาเรียกว่าเมนูเคสติยาใบกัญชาของร้านคานาบิสโตร ร้านสไตล์คาเฟ่กัญชานะตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 10 ตำบลบึงพระอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกค่ะคือร้านเขาบอกเขาตั้งใจคิดเองทุกอย่างทุกเมนูอยากให้แบบใบกัญชาเนี่ยผสานกับเมนูต่างๆได้อย่างเช่นเนี่ยกินเนี่ยนี่ชุบแป้งทอดนะกินคู่กับแผ่นตอร์ติยามันจะออกแบบหอมๆมันๆกรุบๆอ่ะพี่กฤษ
ก็เหมือนทำยำผักบุ้งกรอบ
feel นั้นเนาะใช่เลยใช่เลยหรือจะเป็นพวกเนื้อสตูเนื้อซอสใบกัญชามายองเนสใบกัญชาทานได้กับพวกเฟรนช์ฟรายนะจิ้มแหมะจิ้มแหมะอร่อยมากเลยหรือว่าจะเป็นพวก pork chop สเต็กไก่คือทุกอย่างใส่ได้หมดเลยรวมถึงถ้าซื้อกลับบ้านเมื่อกี้จะเห็นซองเนี่ยค่ะก็จะมีบราวนี่ด้วยใช่ไหมแล้วก็จะมีพวก
คุ้นเคย
เอ๊ะใครคุ้นเคยคุณผู้ชม
<chuckles> ไม่หมายถึงว่ามันไปทำเมนูของหวานได้ง่าย
อ๋อก็ว่าอย่างนั้นแหละเนาะชากัญชาน้ำผึ้งมะนาวชาใบกัญชาโซดาโอ้สดชื่นนะใครสนใจถ้าพิษณุโลกก็แนะนำร้านนี้ละกันนะคานาบิสโตนั่นเองนะอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ
เดี๋ยวนี้คนก็จะตั้งชื่อเก๋ๆคานาบิสอ่ะเป็น bistro ไปเลยหรือว่าดื่มกันก็เป็นกันกัญชาไป
แล้วก็จะเป็นยอหญิงที่จริงแม้กระทั่งเจ้าใหญ่ในตลาดนะที่ฉันเห็นตามโฆษณาในหน้าทีวีก็จะมีเนาะแบรนด์ดังๆเนี่ยก็เริ่มมาต่อยอดละเรียกว่าเพื่อสุขภาพคุณผู้ชม